สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุทุกคนครับวันนี้เจอกัน ในคลิปของเซียนบุญ ลาวพัฒนาพี่น้อง โค้งสุดท้าย ท้ายสุด พร้อมกับบรรยากาศ อยู่ทุ่งนาพี่น้อง เขาฟังนี่ หรือว่าทั้งนี้พี่น้อง มัน น้ำสิบ่ฮอดบ่ถึงพี่น้อง นะครับ บ่แม่นหน้าแอดดอกหน้า เพิ่นพี่น้องแอดก็ถือโอกาสถ่ายทำให้พี่น้องได้ชมน้ำกัน นะฟังเพิ่นเกี่ยวก็เกี่ยวแล้วพี่น้อง คนตากเขาก็เต็มน้ำทางพี่น้องช่วงนี้ อันนี้เป็นหน้าโคกหน้าโน่นได้พี่น้องนี่ ใครอยู่เพิ่นสิได้เกี่ยวอยู่ดอกพี่น้องมันถอก มันนั่นอยู่ พี่น้อง เลขของเซียนบุญ คนโคราชหรือว่าลาวพัฒนาพี่น้อง วันที่ผ่านมาเพิ่นกะบ่ได้ส่งให้ นะครับหรือว่าเพิ่นยาก เขายากน้ำ นะครับหลายผู้หลายคน ที่กำลัง ลงไห้ลงหน้าที่กำลังเก็บเกี่ยวเข่า นะครับ ที่กำลังยากเขายากน้ำกันอยู่ เอา ธรรมดาพี่น้อง สำหรับตัวเลขก็สิซ่าแน่ เร็วแน่ เป็นบาง เวลาเป็นช่วงบันตอนพี่น้อง เขาหน้าโคก ก็เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง นะครับบ่แม่นหน้า โลงกระทะ นะบ่แม่นหน้าหอม เอาง่ายๆบ่แม่นหน้าหอมนะพี่น้องบ้านแอดเอิ้นหน้าหอม อันนี้หน้าโคก หน้าโคกได้สำนีก็ถือว่ามันดีพี่น้อง นะครับ วันละหลาหมูเพิ่นพายวันละหมูพี่น้อง แอดผ่านมาตลาด นะเพิ่น พายสองเที่ยพี่น้องมันบ่เกิด มองนี่ แต่ว่าก็ยังดีว่า มันเกิดมันได้เกี่ยวอยู่พี่น้องสิได้เกี่ยวอยู่นี่ นะครับ หน้าโคก นะพี่เจ้าอ้อยเลยพี่น้องนี่ มากทั้งโน่นทั้งอย่างคนจะปลูกอ้อยปลูกยาง ครับขอบพระคุณพี่น้อง สู่คู่ทุกคนที่ เขามาติดตามรับชม คลิปของเซียนบุญคนโคราช หรือว่าลาวพัฒนาในวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นะครับขอบพระคุณ FC ทั้งไกลทั้งไกล ทั้งเมืองนอกเมืองหน้า นะครับ ที่คอยเขามากดไลค์กดแชร์ให้ นะครับ อากาศลม พี่น้องเย็นๆคือจัง พายุ สิมาเนี่ยพี่น้อง นะแต่ว่าข่าวว่าพายุ เข้าพี่น้อง พายุเข้า วันที่ 4ฮอดวันที่ 7วันที่ 4ถึงวันที่ 7นะพายุเข้า แต่ว่าที่ตกฮอดขอนแก่นบ่ นะแต่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนพี่น้อง ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะพี่น้องเด้อ ดูแลตัวเองให้ดี นะครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็ ปลายฝนต้นหนาว ครับ ลมหนาวเข้ามา พร้อมกับ ฝนพี่น้อง นะครับ เป็นห่วงเป็นใยกันสุขุทุกคนพี่น้อง มันไข่มากป่วยมาก ก็ลำบากหาเงินไปหาหมอพี่น้อง แอดนี่มัน ชินหมอแล้วพี่น้องไปทุกมือ หน้าโคกพี่น้อง นะหน้าโคกก็อยู่ประมาณนี้แหละ นะ ถือว่าดีพี่น้องหน้าโคกได้เกี่ยว หน้าหอมมันเกี่ยวแล้วพี่น้อง อันนี้หน้าเพิ่นดอกพี่น้องบ่แม่นหน้าแอด นะถ่ายทำให้พี่น้องโชว์กันพร้อมกับตัวเลขของเซียนบุญ คนโคราชพี่น้อง นะสำหรับลาวพัฒนาในงวดวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 นี้ เอาไปดูไปชมตัวเลข ของเซียนบุญกันพี่น้องเส้นทางนี้คือทางลัดออกไปตลาดหนองแกเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ทางออกจากบ้านแอด จะไปตลาดหนองแก นะครับ ครับพี่น้องวันที่ 4 พฤศจิกายน 2567 เซียนบุญโคราชสลับลาวพัฒนา มาแล้วพี่น้องนะครับมาแล้ว มืองวดหลายก็หลายหลายได้สำหรับลาวพัฒนามืองวดบ่มากกับบ่มาได้ หลายหลายพี่น้องนะครับ งวดส่งมาหลายก็หลายคักเลยพี่น้องนะครับแต่ว่าก็ดีใจเอาห้าวกะลงให้บรรเบิดสุขอาจารย์ละพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นส่งมาให้แล้ว เซียนบุญโคราชลาวพัฒนาวันที่ 4 พฤศจิกายนฟัน 8 และ 0 ฟัน 8 และ 0 จับคู่วันพี่น้อง จับคู่ 02 05 04 03 08 81 82 85 ตัวกัน 90 และ 93 ด้วยพี่น้องเด้อนี่คือเลขลาวพัฒนาของเซียนบุญทางโคราชนะครับ เน้นเพิ่นก็คือ 8008 4004 3003 8228 นี่ตัวเน้นของเพิ่นได้อพี่น้องเด้อตัวกัน 90 และ 93 พี่น้องนะครับ ชื่นชอบก็จัดขัดก็ขอให้ผ่านเท่านั้น ทุกอย่างเราสร้างคลิปขึ้นมาเพื่อความบันเทิง นะครับไม่สนับสนุนให้เป็นเรื่องการพนันแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยพี่น้องเด้อนะฝากไว้น้ำพีน้ำนองสู่กูทุกคนช่องน้อยๆขอหอยขอแขนน้ำปลาน้ำลุงน้ำพีน้ำนอง สู้กูสุคนคือเก่าพี่น้องนะครับขอบคุณอาจารย์บุญหรือว่าเซียนบุญทางโคราชสำหรับลาวพัฒนาในงวดประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน ขออายุมั่นขวัญยืนให้เจริญเจริญอาจารย์เด้อรวมถึงพี่น้อง FC พร้อม นะครับที่เขาไม่ติดตามรับชมก็ให้อายุมั่นขวัญยืนให้เงินทองไหลมาที่มาคือจังสายน้ำบอกขาดสายกระเป๋าตุงๆสู้กูสุคนพี่น้อง นะครับ ครับสำหรับตัวเลข พี่น้อง ก็คงจะได้เห็นนำกัน นะครับสำหรับผู้ ชื่นชอบก็ไปจัดเด้อมาแรงเด้อ นะผู้บ่มักกระเบิง ให้ลูกให้หลานนำเน นะครับสร้างคลิปขึ้นมาเพื่อความสุข ความสนุกสนานเพียงเท่านั้น นะครับ เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่า เลขจะออกตัวใด นะครับ เสียงปลาขอน พี่น้องเอ้ย ดังบับบับอยู่ เสียงปลาค่อน เสียงปลาค่อนบ่อนอยู่พี่น้อง เอา มักกะจัดละพี่น้อง ขัดกระพานด้วยพี่น้องเด้อ ทุกอย่างเราสร้างขึ้นมาเพื่อความสนุกสนาน นะครับสำหรับคลิปลาวพัฒนา ของ เซียนบุญคนโคราชขอบคุณเซียนบุญคนโคราชนะครับ ขออายุมั่นขวัญยืนร่างกายแข็งแรงเด้อจานเด้อ นะครับร่วมส่งพี่น้อง FC ทุกผู้ทุกคนที่เขามาติดตามรับชม และรับฟัง นะครับพี่น้องเขาแล้ว เขามาแล้วก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ได้นำพี่น้อง คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังแรงแชร์แรงใจให้ลูกหลาน อย่างน้อยทั้งอำเภอชุมแพนำด้วยพี่น้องเด้อ นะครับ อยู่ดีมีแห้ง อยู่แดงมีฮีสุขุสุขคนพี่น้อง สวัสดีครับ